โอเคครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนพี่ๆทุกท่านเนี่ยเพาะปลากัดมหาชัยสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับการเพาะปลานะ เพราะว่าช่วงนั้นผมยุ่งนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็เลยกลับมาเพาะให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ ก็สำหรับสถานที่ใช้นะครับ ก็เราจะใช้เป็นกล่องโฟมเนาะ ก็จะเป็นกล่องโฟมประมาณนี้ฮะ แล้วก็จะเทตัวปลาลงไปเลยนะครับ เทไปตอนกลางคืนนะครับ แบบมีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียนะครับ โอเคครับ ส่วนพ่อปลาที่ผมจะใช้นะครับ จะเป็นพ่อปลาดังนี้นะครับนะ ตัวปลาเนี่ยก็จะเครื่องใหญ่เครื่องสวยนะครับ ก็ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกท่านได้เห็นกันนะครับ หลังๆนี้ในการถ่าย YouTube ผมก็จะไม่ค่อยได้เห็นตัวปลานะครับ ในคลิปวิดีโอสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่ากฎ YouTube แรงมากครับช่วงนี้ในการเพาะปลากัดเนี่ย ถ้าเห็นตัวผู้ตัวเมียอยู่ในกล่องเดียวกันเนี่ย เขาก็จะทำการลบคลิปวิดีโอนั้นหรือแบนวิดีโอนั้นทิ้งนะครับ แล้วก็ ผมก็จะโดน YouTube ปิดช่องนะครับนะ ก็ ทำมาตั้งนานเนาะ ก็ไม่อยากให้ช่องต้องปิดบินไปนะครับ ก็ทำเพราะว่าใจรักนะเนาะ เนี่ยฮะ เราก็จะเป็นพี่ๆอาจจะเห็นว่าคลิปมันตัดไปตัดมาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า พยายามให้ YouTube เขาไม่เห็นเนาะ ก็โอเคครับ ในสถานที่เพาะเราจะใช้ใบหูกวางนะครับ แล้วก็ตัวสาหร่าย ตัวผักบุ้งนะครับ เราก็จะใส่ใบหูกวางลงไปนะครับ หลังจากการเพาะเนี่ยถามว่ามีหลายๆคนทักมาถามนะ เพาะยังไง เพาะทำยังไงครับ คือเวลาเพาะปลาเนี่ยอย่าไปกลัวมันว่ามันจะโดนกัดโดนอะไรฮะ คือถ้าเราอยากเพาะเราก็ต้องทำอย่างนี้ฮะ ขึ้นชื่อว่าปลากัดเนี่ยต้องกัดกันธรรมดานะครับ ตัวเมียเขาจะได้รู้ว่าตัวผู้แข็งแรงนะ ถึงจะยอมให้รัดนะครับ ก็ให้เขาไล่กัดกันไปนะครับ เนื่องจากว่าเราก็ใช้สถานที่ที่ผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่านะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ไปรบกวนเขานะครับ นี่ฮะ ก็จะได้ไข่อย่างที่เห็นนะฮะ ว่าเราทิ้งไว้ประมาณเนี่ย ผมทิ้งไว้3วันนะครับ ก็คือเราไม่กวนเขาเลยนะครับ พอได้ไข่ผมก็ค่อยมาตักออก ก็คือตอนเนี้ย คือเนื่องจากว่าไข่น้อยผมก็เลย ตอนแรกผมเห็นว่าไข่มันน้อย ผมก็เลยเอ้ย งั้นผมใช้แก้วมาดูดจริงๆแล้วก็คือได้ไข่เยอะนะครับ ก็เอามาฝากไว้อีกคอกนึงนะครับ เป็นคอกมหาชัยเหมือนกันนะครับ ก็เรามาฝากไว้ได้นะครับ ก็ให้พ่อปลาพ่อหนึ่งเลี้ยงเลย และตัวผู้ตัวเนี้ยเราก็เก็บ เอาไว้ไปฟอร์มไปขุนต่อนะครับ ตัวเมียตัวผู้อะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เขาเหนื่อยการเลี้ยงลูกเนาะ แล้วก็เอาไข่มาฝากด้วยวิธีการนี้ได้เช่นกันนะครับ ก็ พอฝากเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวพ่อปลาจะจัดการเรื่องของไข่เขาจะเลี้ยงกันเองนะครับ เขาจะคิดว่าเนี่ยเป็นไข่ของเขานะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะกินไข่ใหม่นะครับ ก็ เวลาเราเพาะปลาเนาะแนะนำให้ใช้เป็นสถานที่แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นกระจกใสเนี่ยเขาจะเห็นตัวเราแล้วแตกตื่นนะครับ แต่ถามว่าเพาะได้ไหมเพาะได้ฮะ ผมทดลองดูแล้วนะครับ ผมเอามหาชัยตัวนี้แหละคู่นี้เลย เพาะในตู้กระจกนะฮะ ทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอามาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ก็ แต่ถามว่าดีไหมไม่ค่อยดีฮะ พ่อเขาจะตื่นตกใจง่ายนะครับ อาจจะมีกินไข่บ้าง เผื่อกินลูกไปบ้างนะครับ ก็ไม่ควรเนาะ บางท่านอาจจะเพาะในแบบนี้มือใหม่นะครับ อยากได้ลูกเยอะก็เพาะในที่นี้นะครับ นะ แล้วก็เทียบตัวเมียไว้ก่อนนะฮะ ค่อยเอามาลงรัดเนาะ เทียบคือการชนโหลนะครับ ชนโหลเทียบเอาไว้หรือว่า เลี้ยงในกะละมังนะครับ หาอะไรเขากั้นให้เขาเห็นกันนะฮะ โดยที่ให้เขาไม่ได้เจอหน้ากัน หมายถึงว่า ให้เขาเนี่ยเจอหน้ากัน แต่ว่าไม่ให้เขากัดกันได้นะฮะ เอาอะไรมากั้นเอาไว้นะครับ ให้ตัวเมียไข่สุกแล้วเอามาลงรัดฮะก็จะได้ไข่อย่างที่เห็นเลยนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะท่านใดที่ชื่นชอบก็กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบายครับผม ก็ห่างหายไปนานนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับก็จะพยายามกลับมาทยอยลงคลิปให้ได้เหมือนเมื่อก่อนครับรัวๆนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็คืองานยุ่งเยอะมากเลยนะครับก็พยายามจะลงคลิปบ่อยๆนะครับอยากให้ผมเพาะพันธุ์อะไรก็แนะนำมาได้ฮะตอนนี้ผมก็มีเพาะทิ้งเอาไว้แหละแล้วก็อัดคลิปไว้แล้วนะแค่ไม่ได้มีเวลามาตัดต่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมนั่นเอง คลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ